ครับพี่น้องครับวันนี้ไม่เข้าสวน มะพร้าวไม่เข้าสวนมะม่วงนะครับมาเข้าสวนยางดีกว่าครับวันนี้ครับยาง เพิ่งเปิดหน้าไปได้สามมีด นะครับสามมีดสี่มีดพักมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ใบก็เริ่ม แก่ พอที่จะทำเงินได้แล้วนะครับก็เลย ให้เขาลองดู ให้คนกรีดเขาลองดู นี่น่าจะเป็นยาง เพิ่งเปิดได้ หนึ่งสองสามสี่สี่มีดครับสี่มีด นะครับ สี่มีดเปิดใหม่ๆนี่มันจะ ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ มันจะยังไม่อันนั้นนะอ๋อตัวนี้จะเต็มละ เปิดใหม่ๆครับต้อง รออีกสักสองสามงวดนะครับ หนึ่งเดือน นะครับก็น่าจะอยู่ตัว นะครับ เต็มแล้วครับตัวนี้ ยางสี่สี่มีดนะครับสี่มีด เต็ม แต่บางต้นก็จะออกดีนะครับ บางต้นก็จะยังปรับตัวยังไม่ได้นี่ก็เต็มอยู่นะครับเต็ม นะ หน้ายางก็ถือว่า อ่า พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้มี มีลึกบ้าง เนาะนี่ก็มีถึง ถึงลำต้นบ้างนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะ ซ่อมแซมของเขาเองนะครับ เนี่ยพอ พอนั่นอยู่ก็ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ นี่ก็ดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่ ครับต้นใหญ่นะครับ ก็จะเต็มละ นะครับ ต้นนี้ต้นนี้ยังครับต้นนี้ยัง ยังไม่ไหล นะครับมีนิดหน่อยครับต้นนี้ นี่ก็ปิดหน้ายางไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าใบเขา ใบเขาเพิ่งแตก นะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่นะครับใส่ไป ใส่ไปเมื่อช่วง ปลายปีที่แล้ว นะครับ ปลายปีที่แล้ว เดี๋ยวปีนี้ ให้รอฝนก่อนฝนลงเม็ดก็จะใส่ เคมี นะครับล่อ นะ ล่อใบล่อราก ครับ นี่ ยังไม่ ไม่เยอะเท่าที่ควรนะต้นนี้ยังไม่ไหลนะ แถวนี้หน่อย อืมก็จะประมาณนี้นะครับยางเปิดใหม่ก็จะประมาณนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ บางที คนไม่เคยนี่ คนไม่เคยก็จะไม่รู้นะครับคิดว่ามันจะมันจะออกเลยนะครับจริงๆแล้วมัน มันจะยังยังปรับตัวก่อนนะครับ ประมาณ สามงวด เนาะ สามงวดก็หมายถึง กรีดสองวันพักหนึ่งวัน กรีดสองวันพักหนึ่งวัน เป็นกรีด หกมีด แล้วก็ ขายเก็บ ครั้งหนึ่ง งวดหนึ่งก็จะประมาณเก้าวันนะครับ เก้าวัน ขายทีหนึ่ง นะ พอมีนะครับพอมี ต้นนี้ ต้นนี้ต้นเล็กยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด มีไหล เยอะบ้างน้อยบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับต้นนี้ก็ยังไม่เปิด เป็นเรื่องปกตินะครับบางต้นก็ไหลดีนะครับ บางต้นก็ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะน้ำไม่ค่อยเยอะ อยู่ที่ระบบราก ต้นไหนรากเยอะหากินเก่งก็จะได้น้ำเยอะนะครับเนี่ยเหมือนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ เต็มแล้วนะครับสีมีดนะครับ สีมีดยางเปิดใหม่ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ